แข้งกระเป๋าตุง อัปเดต สิบ นักเตะพรีเมียร์ลีกที่ค่าจ้างแพงในซีซั่นใหม่ แมนซิตี้มาเยอะสุด สี่ ราย ส่วนแมนยู สาม ราย และลิเวอร์พูล หนึ่ง ราย เช็คเลยทั้งหมดมีใครกันบ้างครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ เดินหน้าฟาดแข้งมา สิบเอ็ด นัดแล้ว ก่อนจะมีพักเบรกทีมชาติช่วงฟีฟ่าเดย์สัปดาห์ที่ผ่านมา โดยเวลานี้จ่าฝูงเป็นลิเวอร์พูลที่ครองบัลลังก์อยู่ หลังเก็บไป ยี่สิบแปด แต้มจาก สิบเอ็ด นัดแรกครับ สำหรับนักเตะพรีเมียร์ลีกที่มีค่าจ้างมากที่สุดของฤดูกาลนี้เป็นของเควินเดอบรอยน์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ได้สัปดาห์ละ สี่แสน ปอนด์หรือประมาณ สิบแปด ล้านบาทนั่นเอง สิบ อันดับนักเตะพรีเมียร์ลีกที่รับค่าเหนื่อยเยอะที่สุดฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ อันดับหนึ่งคือเควินเดอบรอยน์ สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับที่สอง ฮาแลนด์ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับที่สาม กาเซมิโร่ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับที่สี่ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับที่ห้า ราฮิมสเตอร์ลิง สามแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับที่หก บรูโน่เฟอร์นันเดส สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับที่เจ็ด แจ็คกรีลิช สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับที่แปด เบร์นาโด ซิ